ตึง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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามเดี๋ยวนี้อะไรออกมาห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เสียงดัง
ลงสนาม ลงสนาม
ลงสนามพร้อม
พร้อม
สามสี่
ลงสนาม ลงสนาม ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใคร เราคนจริงมาชิงชัย ไม่มีใครหานสู้ เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยกันเถิดเพื่อนพ้องสีชมพูจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใคร ความเป็นหนึ่งเหนือใคร ความเป็นหนึ่งเหนือใคร สามสี่
สามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขัดหลังขัดหลัง คณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์
แตงโมผู้สั่งอันนี้
คณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์สีชมพู สวัสดีค่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่เลยไม่ได้
ไม่เข้มแข็ง คณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์สีชมพูสวัสดีค่ะอย่างนี้เลย ไม่ได้แบบ อันนี้
คณะกองเชียร์และ
อ่านับตัง
คณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์สีชมพู สวัสดีค่ะ
แล้วก็จะเป็น
แล้วก็
ขออันรีบ อันนี้พร้อมยัง อันนี้พร้อมเป็นมาเทศบาลยังเอ้ยมาโนนชัยยัง
อันนี้ เป็นแล้วค่ะ
อ่ะโอเค รีบ สวัสดีค่ะแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บรีบ
ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน อันเป็นที่รักยิ่ง มาโดนชัย
มาโดนชัย
5 6
5 6 7 8
เทศบาลนครขอนแก่นปึกบ้าทำงานที่
โรงเรียนเทศบาลมาโนนชัย
ฮะ ลืมลืมขอโทษขอโทษ
เออไปตามครูกล้วยเลย
เออลืมลืม